ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ วันนี้นะคะ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจะลงกันไปปฏิบัติภารกิจในด้านใดในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดปฏิบัติงานช่างพร้อมยุทโธปกรณ์ เข้าดำเนินการโครงการจัดหาน้ำกินน้ำใช้ในพื้นที่เป้าหมายนะคะ โดยทำการขุดลอกแหล่งน้ำที่บ้านป่าติ้วหมู่ 4 ตำบลหนองนกทา เพื่อให้ประชาชนในหมู่บ้านมีน้ำไว้ใช้สำหรับอุปโภคบริโภค และยังสามารถเป็นแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรและเลี้ยงสัตว์ สามารถรองรับน้ำในฤดูฝนและช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วม ณ พื้นที่เป้าหมายการพัฒนาตำบลหนองนกทา อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ 1 สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ส่งมอบลูกสุกรพันธุ์นะคะจำนวน 32 ตัว ให้กับสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำไปสนับสนุนให้กับราษฎรในพื้นที่ป่ารอยต่อ 5 จังหวัด และราษฎรนอกพื้นที่ป่ารอยต่อ 5 จังหวัด โดยการส่งมอบก็ได้ปฏิบัติตามขั้นตอนการป้องกันโรคอหิวาแอฟริกา ในสุกรอย่างเคร่งครัด ณ วัดมาบนาดี หมู่ 5 ตำบลทุ่งพะเยา อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป พันโทหญิงสหิฐาคุ้มอักษร ประธานชมรมแม่บ้านหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นประธานจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ โดยมอบผ้าห่มกันหนาวกองบัญชาการกองทัพไทย และสิ่งของให้กับประชาชนจำนวน 190 ชุด และผู้ป่วยติดเตียงจำนวน 10 คน ซึ่งประกอบไปด้วยผ้าห่มกันหนาวจำนวน 200 ชุด น้ำดื่มสะอาดกองบัญชาการกองทัพไทย และหน้ากากอนามัย ชุดแอลกอฮอล์และสิ่งของจำเป็นแก่ผู้ป่วยติดเตียง พร้อมทั้งยังพบปะประชาชนในพื้นที่ โดยมีแม่บ้านสำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และสมาชิกชมรมแม่บ้านหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาร่วมกิจกรรม ณ เทศบาลตำบลบ้านปง ตำบลบ้านปง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ